โอ้ยโอ้ยเซเล
เขาใหญ่ เขาใหญ่หวานมาก
ย
ไปจริงๆไปทำการบ้าน
อ่า
คือ ผมกับเฟิร์นก็เปิด
เออ
อ่านบท
อ่า
การบ้านบทละคร
เออ
เออ
ทำการบ้านบทละคร
อ่านบทไปอ่านบทไปอ่านบท
ใช่ไปอ่านบทเพราะว่าเราเปิดกล้องพร้อมกันทั้งคู่อย่างเงี้ยก็
พี่เป็นคนที่
เออ
นั่นแหละครับเรื่องนี้ของผมก็เพิ่งเปิดไป3คิวแล้วแล้วก็แบบท้าทายแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบเราว่างตรงกันพอดีก็ไปตั้งใจจะอ่านบทอยู่แล้วอย่าง
อ่า
ไปช่วย
เงี้ย
ทริปนี้ใครเป็นคนชวนก่อน
กันติวบทอย่างนี้เหรอ
อะไรนะ
ช่วยกันติวบทรับส่ง
ก็ของใครของมันครับของใครของมัน
ทริปนี้ใครชวนชวน
อะไรนะ
ทริปนี้ใครเป็นคนชวน
ผมนี่แหละชวนผมนี่แหละชวนก็จริงๆเราก็จะนั่งอ่านบทอยู่แล้วตลอดเวลามันเป็น
เออ
เออ
หน้าที่ของพวกเราอะไรที่ต้อง
เออ
อืม
ทำเนี่ยก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
อ่า
ทำไมถึงปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าอ่านบทอ่านตรงไหนก็ได้แต่อ่านตรง
พอ
ต้องไปอ่านบทแล้วสถานที่อะไร
นั้นอาจจะพิเศษกว่าไหม
ไม่ปกติคือผมก็ทำแบบนี้มาตลอดไปอ่านที่โน่นที่นี่อะไร
อ่า อ่า เออ
อืม
เออ
เฟิร์นเขาเองก็จะชอบไปอ่าน ไม่ซ้ำที่กัน
เออ
มันมีสมาธิมากขึ้นเหรอนายเวลาไป
มีสมาธิ
มันไขว้เขวบ้างไหมคะตอนนี้
จริงๆไม่มีสมาธิจริงๆก็เนี่ยมี ambient sound ของคริสตัล
อ่าเปิดเพลงไปด้วย
เราก็หยิบคริสตัลมาแล้วก็แบบสแกน
อ๋อไม่ใช่แบบไปเป๋กับบรรยากาศดีอยากเที่ยวมากกว่าอ่านบทอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ
เออ
ไม่นะก็เคลียร์ความคิดนะครับผมก็เคลียร์ความคิดจริงๆ
เออ
แล้วทีนี้พอไปแล้วเฟิร์นเขาไม่น้อยใจเขาอุตส่าห์มาทั้งทีไม่ได้ไปเที่ยวเลยอะไรอย่างงี้มัวแต่อ่านบท
ไม่เหมือนเราจุดประสงค์ของเราไปเพื่ออ่านบทจริงๆแล้วก็
อ่า
อ๋อ
จริงๆจริงๆไม่ใช่เที่ยว
จริงๆดูบทหรือดูหน้าเฟิร์นมากกว่ากันคะ
วะ
ดูหน้าเฟิร์นเอ้ยดูบท ดูบทดูบท ดูบทดูบทสิ
เออ
เออชุดคู่รองเท้าคู่
เออ ชุดคู่รองเท้าคู่
เออ
fitting อ่ะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมจริงๆ
อ่ะ
จะบอกว่าใจตรงกันอย่างนี้
คือ
เออ
ฮะ
ใจตรงไม่ได้เตรียมแต่
ไม่แต่ไม่ได้เตรียมผมก็เตรียมรองเท้าของผมใบเฟิร์นก็ใส่ออกมาเอาเหมือนกันเฉยๆก็
อ่า
บังเอิญ
บังเอิญบังเอิญ
พรหมลิขิต
ความบังเอิญมีอยู่จริง
เออ
ใช่ใช่
เขาหลุดเรียกที่รักเป็นไงบ้างคะ
เออกับคำว่า
แบบแรกที่ได้ยินแบบแรกที่ได้ยิน
กับคำว่าที่รัก
ก็ ไม่รู้จะพูดตอนนั้นก็แบบ stun นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่ารักครับเขาเรียกอะไรก็น่ารัก
มีการบอกว่าพูดซ้ำๆอีกรอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถาม
ผมพูดหรือพี่พูด
ไม่
เออ
ตอนอยู่ว่าน้องนายถามเฟิร์นนะว่า
อยาก
ขอฟังอีกทีนึง
อยากให้หลุดบ่อย
เออขอฟังอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ก็เป็นธรรมชาติของเราทั้งคู่เนี่ยแหละก็ไม่ว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นแบบความรู้สึกดีๆที่เรียกให้กัน
ๆเออ
แต่เฟิร์นบอกว่าปกติมันมี
แล้วเราเรียกว่าอะไรคะ
เฟิร์น
ปกติเรียกว่าอะไรคะ
ปกติเราเรียกว่าอะไร
เออใช่
เรียกใบเฟิร์นเรียกใบเรียกเฟิร์น
อ่า
เออ
แล้วก็มีนู่นนี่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 อะไรนิดหน่อย
มีที่รักบ้างไหมคะ
เออ อันไหนหลายคนอยากฟังมั้งไงเวอร์ชันนายพูดที่รักเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ไม่ได้มันเป็นความหมายที่ผมต้องพูดกับเขาคนเดียว
อ๋อ
ตอนพูดนี้ยังไงเขิน
ได้เดี๋ยวนี้ได้แพรวๆมาก
ทีนี้มันแพรวๆอ่ะ
เออเจ๊
ขอพักดื่มคริสตัลมาหนึ่ง
ตอนพูดยังไงเขินไหม
เออ
เดี๋ยวดิ
ฮะ
เดี๋ยวตอนพูดยังไงเขินไหม
ตอนพูดไม่เขินแต่ตอนเนี้ยพี่ถามมาเขิน แต่ว่าก็น่ารักดีก็เป็นเรื่องตลกที่เราแบบนั่งคุยกันไลฟ์
มีแซวเขาไหมคะเรียกเราที่รัก
เล่น ไม่แซวไม่แซวไม่แซวเดี๋ยวเขาแซวกลับหนักกว่า
เออ
ใช่
จริงๆมันก็กลายเป็นเหมือนสรรพนาม ที่เรียกกันแบบนี้อยู่แล้วเนาะถ้าไม่ได้ออกโซเชียลหรืออะไรอย่างงี้
ใช่ก็เรียกมีก็เรียกตามปกติเลยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เรียกกัน
อืม
แล้วก็เรียกเป็นคำน่ารักน่ารักฟังแล้วแบบชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แค่นั้นแหละครับ <laughs> นั่นแหละฮะ
เออ
หวานสู้ตายนะคู่เราอ่ะ
อะไรนะ
ดูหวานสู้ตายเหมือนกันเนาะ
หวานสู้ตาย
ไม่คิดนะไม่ได้คิดว่าแบบต้องหวานสู้ตายอะไรก็ ธรรมชาติของเราปกติของเราอะไรเงี้ยไม่ได้พยายามไม่ได้อะไร
แต่เฟิร์นบอกว่าปกติเราพูดเราก็หวานอย่างนี้อยู่แล้วแต่เฟิร์นไม่ได้โฟกัสแค่นั้นเอง
ใช่น่าจะเรียกอย่างนี้ก็ได้ พวกผมก็ทำตามปกติธรรมชาติที่เราอยากทำหรือว่าแบบปกติคนเขาทำกันทั่วไป
อืม
นั่นแหละครับ
เราอาจจะเรามองว่าปกติแต่หลายคนน่ะเขาจะบอกว่าแบบขยันเสิร์ฟ moment หวานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตามใจดูแลดีมากอยากได้น้ำทรงน้ำส้ม
เออแต่ดูแลดีมา take care ดูแลดีเขาบอกเรา take care ดูแลดีมาก
ก็ต้อง take care ครับเขาทำงานหนัก
อ่า
แต่ผมก็ทำงานหนักเขาก็ดูแลผมดีเช่นกัน
อืม
เออ
นั่นแหละฮะ
อืม
แล้วมีทริปต่อไปครับวางไว้ยังทริปจะไปไหนดีจะไปทับอาทิตย์
ยังเลยครับ
อ่านบทอีกไหมคะรอบนี้
ที่ไหน
น่าจะไม่มีเวลาทั้งคู่แล้วเพราะว่าพอเปิดกล้องก็ทำงาน7 วันกันทั้งคู่
อืม
ก็ ยังไม่ได้ plan อะไรไว้ก็ตอนนี้ก็ตั้งใจทำละครของเราออกมาดีที่สุดชื่อเรื่องโทษฐานที่รักเธอ
เลย
อ่ะน้องนาย sorry นะลูก อ่ะถึงเรื่องที่คุณแม่โพสต์รูปวัยเด็กตลอดเลยแล้วก็เขียนว่า
ครับ ครับผม
คิดถึงเขา
คิดถึง
คำนี้
ครับ ก็น่าผมไม่มั่นใจว่าเขาแต่ปกติเขามันก็เป็นพื้นที่ของเขาว่าเขามีความสุขที่จะโพสอะไรก็เป็นคนเรื่องปกตินะผมว่าเรา
อ่า
อืม
ก็โพสอะไรประมาณนี้มาตลอด
อืม
มันอาจจะถูกตีความไปได้หลายความหมาย
กับคำนี้
ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาเขามีความสบายใจที่จะลงอะไรแล้วก็ตัวเขาเองก็รู้สึก happy ที่จะลงก็โอเคครับใช่เราก็ผมก็แคร์แค่ความรู้สึกเขาคนเดียว
อืม อืมแต่อย่างทุกวันนี้ก็คือยังไปเจอคุณแม่
แต่หลายคน ยัง
เจอ
ตลอด
ตลอดเจอตลอดเจอตลอดปกติ
เออ หรือเขาอาจจะคิดถึงเราใน moment ที่เราเป็น
เด็กเด็กเด
baby อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
็ก
ก็เป็นไปได้นะ
อืม
ตอนนั้นตัวเท่านี้ <laughs> ใช่ใช่เขาก็จะ
<laughs>
อันนี้รู้ไงคนแบบ จับไปโยงตีความกันหลายอย่าง
ก็ไม่เลยอย่าไปโยงอย่าไปตีความอะไรเลยครับผมทุกอย่างก็อยู่ในกระบวนการนั่นแหละก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับ
อืม เออ
อย่างวันแม่ใบเฟิร์นก็ไปหาคุณแม่ด้วย
ไม่ ได้โอกาสเขาก็ทำงานผมก็ทำงานก็มีเข้าไปเจอ
อืมอืม
อันนี้คุณใบเฟิร์นมีโอกาสไปเจอคุณแม่แล้วใช่ไหม
มีไปครับมีไป
อ๋ออย่างช่วงวันแม่ที่ผ่านมาพอดี
ใช่ครับใช่แต่ก็ไม่ได้วัน exactly เป๊ะๆเพราะ
อ่าฮะ
วันอย่างวันแม่ผมก็ทำงานทั้งวันเลยเหมือนกันก็ไม่ได้เจอ
ตอนนี้ลงคุณแม่ก็โอเค
อยู่ในขั้นตอนกำลังอยู่ในกระบวนการทุกอย่างตัวเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่น่ารักมากๆ
อืม
อ่า
ให้กำลังใจกันตลอดเลยขอบคุณมากๆ
ทุกคนช่วย support เราอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากๆเลย
ไอ้ที่พอหลายคนเห็นรูป moment น่ารักคุณก็แบบชื่นแบบเห็นแบบดีใจกับ moment น่ารักเยอะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างตรงนี้
อืม ก็ มันเหมือนผมรู้สึกเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็ขอบเป็นกำลังใจดีกว่าที่ทุกคนส่งมาให้ผมกับคุณแม่ก็ขอบคุณมากๆเลยมัน กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีมากมันเหมือนเป็นน้ำมันที่ทำให้รถสามารถวิ่งต่อไปได้อย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้แบบเราได้เห็นแบบคนที่เป็นห่วงใยเราทุกคนที่เอาใจช่วยเรามาขอบคุณมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยก็ขอบคุณมากๆจริง
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สบายใจขึ้นแล้ว
ๆอะไรนะฮะ
ถือว่าเป็นช่วงที่
สบายใจขึ้นแล้ว
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆครับ
สบายใจ
อย่างใบเฟิร์นไปคอมเมนต์ในรูปที่นายลงของคุณแม่หลายคนก็แบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะเห็นภาพคุณแม่ร่วมเฟรมกับเราสองคน
ฮะ โอ้ยแม่ผมไม่ถ่ายภาพมานานแล้ว
เออใช่ใช่
เขาถ้าทุกคนรู้จักแม่ผมเขาจะแบบไม่อยู่ใน
เออ
ไม่ถ่าย
กล้องนานแล้วครับเวลาจะถ่ายเขาก็อย่าถ่ายแม่อย่าถ่าย
<laughs> ย้ายตีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขา
เรื่องปกติ
ไม่เขาเลิกถ่ายรูปนานแล้วจะเป็นคนถ่ายอะไรซะมากกว่า นั่นแหละครับ
โอเคนะ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ับขอบคุณมากมาก
อินเสิร์ต
ะ
ครับขอบคุณครับ
นิดนึงลูก
ตรงไม่ได้นะนาย แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับไปให้ ไปได้เลยลูกไปทางตรงกลางก็ได้ ไม่จะถ่ายรูปนาน อ่ะเดี๋ยวตั้งเอาหน้าค่ะหนึ่งสองสาม ได้ได้อันไหนยังไม่ทีลูกหนึ่งสองสาม mini heart ได้หน่อยโอเคดูเรื่อง โอเคดีค่ะ ส่งเลยเหรอ ส่งเลยก็ได้ค่ะ
ทำ mini heart ได้แบบนุ่งเหรอครับ อุ้ย